สวีดัสสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม deadlight kung และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Short Story Minecraft ชิวๆสบายๆ เพลิดเพลินไปกับการเอาชีวิตรอด และในวันนี้ผมก็มี plan ที่จะไปขุดเหมืองเพื่อที่จะหาแร่เข้าบ้าน จะได้มีแร่ดีๆ อุปกรณ์ดีๆใช้กันละ แต่ก่อนที่จะไปขุดเหมืองจริงๆ ผมก็ได้ทำทางขุดเหมืองไว้ เป็นเส้นทางขุดเหมืองที่เผื่อจะเจอเหมืองด้านใต้นี้ และก็เป็นเหมืองที่จะปลอดภัยกับผม จะได้ไม่ต้องไปเผชิญกับ monster ที่มันโหดร้ายด้านใต้นี้นะครับผม ซึ่งก็เจอนะ แต่มันเป็นเหมืองอันน้อยๆอ่ะ ไม่ได้ใหญ่มาก สงสัย Minecraft อยากให้ผมตื่นเต้นอ่ะ ก็เลยแบบไม่ส่งเหมืองที่มันใหญ่มาให้ผมสักที ไม่เป็นไร ถือว่าไม่ต้องขุดเองแล้วกัน คิดในแง่ดีเข้าไว้ ตัวเรา <laughs> และในวันต่อมา ผมก็ได้เตรียมของ เตรียมอุปกรณ์ เพื่อที่จะไปลงเหมืองที่ผมได้เคยเจอมาตั้งแต่ EP แรกๆ ที่ผมได้เดินผ่านมา และเป็นเหมืองที่ผมยังไม่เคยสำรวจมาก่อน ก็น่าจะไปลงแถวๆนั้นแหละ เอาเท่าที่จำได้อะนะ แต่ก็ดันไปเจอกับต้นเชอรี่ซะก่อน ก็ถือเป็นเรื่องดีสำหรับเราเลยนะ จะได้ไม่ต้องแบบไปเดินหาที่ไกลๆ นั่นมัน ต้นป๊อกกี้ สีชมพู ใช่เลย คือต้นป๊อกกี้ แต่ขี้เกียจขึ้นไป <laughs> โอเค จำไว้ เดี๋ยวมานะ วันนี้เราจะไปลงเหมือง พอดูมาถึงตอนนี้แล้ว ทุกคนก็น่าจะสงสัยกันแล้วแหละว่า เมื่อไหร่ผมจะลงเหมืองสักที เอาเป็นว่ากดไลค์กันก่อนฮะ ผมจะลงเหมืองแหละ ไป ลงเหมืองกัน Let's go แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา ใจดีจัง ไม่ตีด้วย <laughs> ไฟมันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> ตาแทบจะบอด เรียบร้อย โอ้โห เหมือนจะมีอีก โอเค เดี๋ยวนะ โอ้โหตกใจ เดี๋ยวใส่อะไรมาเนี่ย ไอ้หนู เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยจะตาย อ้าว โอ้ย แล้วมันแหลก ไม่พอ โดน creeper เรียบร้อยดีฮะ จะเหลืออะไรโดนระเบิดจากทางด้านหลังนี้แบบ แสบหลังเลยเมื่อกี้ เอ้า โหโอเคใกล้บ้าน ใกล้บ้านก็มีเหมือง ไม่เห็นตอนหาตอนกลางคืน โอเคเดี๋ยว ไปเก็บของก่อน ไม่จริงใช่ไหม ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย โอ้โหโจทย์มาของหาย <laughs> โอ้ my god โอ้แล้ว สิ่งที่ไปขุดมาเมื่อกี้ จบฮะกลับบ้านเลยอยู่เมืองนี้มาแก้แค้นใหม่ รอกันเถอะเราสูญเสียอะไรไปบ้างนะ ถ่านจำนวนมาก โอ้เหมืองเมื่อกี้คือเหมือนไม่ได้ขุด <laughs> แล้วก็มีอุปกรณ์ มีอันใหม่อ่ะไอ้ที่ขุดดินอันใหม่ก็ยังไม่ได้ใช้ หาย อาหารก็หายเราเหลืออะไรบ้าง เราเสีย ไอ้พวก เนื้อสัตว์ไปหมดเลย โอ้โหโปรตีนเราหายไปหมดแล้วฮะเก็บไว้ <laughs> เดี๋ยวตุยอีก โอ้โห แบบว่าลึกมาก ไป ลงไปซะ โอเค ขอบคุณมาก โอ้เสียงตกใจ ลงไป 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 โอ้โห โอ้เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวโอ้อย่า ไป ไปไปไป อืม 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 โอเค เมมก่อนแป๊บนึง อืมโอ้ย โอ้ โห เดี๋ยว ตาเรืองแสงแต่ไกลเลยนะพ่อหนุ่ม ไอ้ค้างคาวบัง อ้าว ติดแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว อุ้ย ไม่ตันเว้ยเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โหแบบโอ้โหอ่ะ โอ้โหเหมือง ถามจริง โอ้โหสำรวจกันตาแตก ว้าวดูดอกว่ะ โอ้โห โอ้โหพี่ ไปก็ได้ โอ้โห อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ยังจะยิงเลย สุดยอดจริงๆคนคนนี้ เดี๋ยว อ้าว ลงไปเลย <laughs> ไม่คือ มาได้ยังไง อุ้ยลาพิษ เราได้เยอะมาก ไปดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะฝั่งนี้เรายังไม่ได้นี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ ไปดีกว่า โอ้ อุ้ย เรามีเหล็กชุดหนึ่งกับอีก20แล้วก็ลาพิษโอ้โหลาพิษเยอะมาก1ชุดกับอีก39อัน ทองโอ้โห9อันเลสโตน4โอเค เอ้ยอย่างน้อยก็ได้เหล็กแบบเยอะๆเราจะได้มีอุปกรณ์ดีๆใช้ แล้วก็จะได้ลงไปใหม่ จะได้หาเพชร หวังว่าจะเจอ <laughs> เอาละฮะทุกคน ก็สำหรับ EP นี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วแหละฮะก็ถือว่าเราได้แร่มาเยอะพอสมควรเลยเนาะถึงแม้ผมจะตายไปรอบนึงก็เถอะนะ <laughs> ไม่ว่ากันนะทุกคน แต่ก็คงได้มีการลงเหมืองอีกสักรอบนึงผมไม่รู้ว่าจะมาลงหลังไมค์หรือมา live stream ให้ทุกคนได้ดูกันจะได้มาดูว่าเราจะเจอแร่อะไรบ้างนะครับผมยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมว่าอยากเห็นผมมาลงเหมืองกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับ Minecraft Short Story แล้วเจอกันครับผมบาย และสุดท้ายนี้ ผมก็ขอลาทุกคนไปด้วยภาพพระอาทิตย์ตกละกันก่อนที่จะจบคลิปกันนะครับ